ทุกเช้าใน 3 ชั่วโมงแรกหลังตื่นนอน คือช่วงเวลาที่เส้นเลือดสมองอ่อนไหวที่สุด นักวิจัยพบว่าผู้ป่วยอัมพาตส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงนี้ เพราะอะไรหรือ เพราะหลังจากหลับทั้งคืน ระบบประสาทยังอยู่ในภาวะพัก ร่างกายยังไม่พร้อมรับแรงดันเลือดที่เพิ่มขึ้นทันที แต่หลายคนกลับลุกขึ้นพรวด รีบเข้าห้องน้ำ รีบดื่มกาแฟแทนน้ำ รีบออกจากบ้านโดยไม่ได้กินอาหารเช้า ภาพที่ดูเหมือนปกติ แต่แฝงความเสี่ยงที่ค่อยๆทำลายเส้นเลือดในทุกวัน เคยรู้สึกไหมว่า ตอนเช้าบางวันพอเหยียบพื้นก็หน้ามืด หัวใจเต้นแรง หรือปวดท้ายทอยเล็กน้อย นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนของหลอดเลือดสมองที่กำลังเหนื่อยล้า ข่าวดีคือ ไม่สายเกินไป ทุกอย่างเริ่มใหม่ได้ในเช้าวันพรุ่งนี้ เพียงเปลี่ยน 5 นาทีแรกหลังตื่นนอน คุณสามารถช่วยให้หัวใจและสมองทำงานราบรื่นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เช้านี้เราจะค่อยๆไปด้วยกัน เริ่มจากลมหายใจแรกที่คุณรับรู้ จนถึงคำแนะนำจากคุณหมอ ที่จะบอกวิธีดูแลเส้นเลือดสมองแบบง่ายๆที่บ้านของคุณเอง อย่าเพิ่งรีบลุกนะ หายใจลึกๆ แล้วตั้งใจฟังให้จบ เพราะอาจเป็น 5 นาทีที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ
หลายคนตื่นเช้าแล้วรีบลุกขึ้นทันที โดยไม่รู้เลยว่าช่วงไม่กี่วินาทีนั้นคือจุดเปลี่ยนของทั้งวัน ขณะที่เรานอนหลับ ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกยังทำงานอยู่ หัวใจเต้นช้าลง ความดันเลือดลดลง เส้นเลือดขยายออกเพื่อให้ร่างกายได้พัก แต่พอเสียงนาฬิกาปลุกดัง เรากลับสะดุ้ง ตาลืมโพลง แล้วลุกพรวดทันที นั่นคือช่วงที่ระบบประสาทซิมพาเทติกถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง ความดันพุ่งสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็ว เลือดไหลแรงจนเส้นเลือดที่เปราะเริ่มรับภาระไม่ไหว ภาพที่เห็นว่าเพียงลุกขึ้นจากเตียงแท้จริงแล้ว อาจเป็นการทำร้ายหลอดเลือดโดยไม่รู้ตัว คุณหมอบอกว่า อาการเวียนหัว หน้ามืด หรือรู้สึกมึนในไม่กี่วินาทีแรกหลังตื่น มักเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายยังไม่พร้อม การค่อยๆ ปลุกตัวเองให้ตื่นคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด อย่ารีบ อย่าแข่งจับเวลา ให้หัวใจได้เต้นจังหวะของมันเอง แล้วคุณจะรู้ว่า ความสงบเพียง 1 นาที ช่วยชีวิตได้จริง
ช่วงหลังตื่นนอน คือเวลาที่ความดันเลือดขึ้นเร็วที่สุดในรอบวัน เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Morning Surge คือความดันที่สูงกว่าค่าปกติอย่างฉับพลัน หากคุณมีภาวะหลอดเลือดแข็ง หรือเป็นโรคความดันสูงอยู่แล้ว ผนังหลอดเลือดที่แข็งและหนา ไม่สามารถขยายรับแรงได้ทัน อาจเกิดการฉีกหรืออุดตันได้ การลุกพรวดจึงเท่ากับเพิ่มแรงดันอย่างฉับพลัน วิธีที่ถูกต้องคือ เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดัง ให้ลืมตาช้าๆ และอยู่ในท่านั้นสักครู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆทางจมูก จนรู้สึกว่าหน้าท้องพอง จากนั้นผ่อนลมออกทางปากยาวๆ ทำแบบนี้ 4-5 ครั้ง เพื่อให้หัวใจและสมองค่อยๆ ได้รับออกซิเจนมากขึ้น จากนั้นเหยียดแขนขาออกให้ยาว กำมือ คลายมือเบาๆ แล้วค่อยๆ หมุนตัวตะแคงไปด้านที่ถนัด ใช้แขนข้างล่างยันพื้นเตียง แล้วจึงนั่งขึ้นอย่างมั่นคง เพียงเท่านี้ความดันจะไม่พุ่งสูงทันที และร่างกายจะตื่นอย่างนุ่มนวลกว่าที่เคย
คุณเคยสังเกตไหมว่า ตอนรีบลุกจากเตียง หัวจะเต้นแรงเหมือนมีเสียงกลองอยู่ในอก รู้สึกหายใจสั้น และต้องรีบหาที่พิง นั่นเพราะเลือดยังไม่ไหลกลับจากขาไปยังสมองอย่างเต็มที่ การค่อยๆนั่งขึ้นช่วยให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนัก คุณหมอเล่าว่า ผู้ป่วยหลายคนคิดว่าตัวเองแข็งแรง แต่ลุกพรวดจนหน้ามืดล้ม หัวกระแทกพื้น หรือเกิดเลือดคั่งในสมองโดยไม่รู้ตัว การให้เวลาแค่ 1 นาทีหลังตื่น จึงมีค่ามากกว่าใครจะคิด ลองนับจังหวะหายใจของตัวเองสักห้ารอบ ความสงบจะค่อยๆ แทนที่ความเร่งรีบ เสียงนาฬิกาปลุกจะไม่ใช่เสียงบังคับ แต่เป็นเสียงเตือนให้นึกถึงหัวใจของตัวเองก่อนเริ่มวันใหม่
ในโรงพยาบาลมักมีคนไข้ที่พูดเหมือนกันว่า เมื่อคืนยังดีๆ แต่เช้ามาอยู่ๆก็ล้มพับลง นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนป้องกัน การลุกขึ้นช้าๆ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการดูแลตัวเองอย่างฉลาด ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใช้ยาความดัน ควรมีเครื่องวัดความดันไว้ข้างเตียง เมื่อตื่นแล้วพักให้หัวใจนิ่งก่อนจึงวัดค่า หากค่าความดันเช้าสูงกว่าค่าปกติบ่อยๆ ควรปรึกษาแพทย์ ไม่ควรเพิ่มหรือลดยาเอง และสำหรับคนที่ใช้ยาลดน้ำตาลหรืออินซูลิน ตอนเช้าให้รับประทานหรือตามเวลาที่แพทย์กำหนดหลังจากวัดความดันและก่อนมื้อเช้าเท่านั้น อย่าข้ามมื้อเช้าโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้ระดับน้ำตาลตกอย่างรวดเร็ว การจัดลำดับง่ายๆนี้ช่วยลดความเสี่ยงได้มาก
เช้านี้ก่อนลุกจากเตียง ลองหลับตาอีกครั้ง แล้วหายใจเข้าให้ลึกที่สุด รู้สึกถึงเสียงหัวใจเต้นอย่างสงบ จากนั้นเหยียดแขนขาออกช้าๆ แล้วนั่งขึ้นโดยไม่ต้องรีบ แค่เท่านี้คุณก็เริ่มวันใหม่ได้อย่างปลอดภัย ใครที่มีญาติผู้สูงอายุหรืออยู่ลำพัง แชร์คลิปนี้ให้เขาดูไว้ เพราะ 5 นาทีนี้อาจช่วยป้องกันอาการอัมพาตในอนาคตได้ เมื่อร่างกายพร้อมแล้ว เราจะไปต่อกับสิ่งง่ายๆอีกอย่าง ที่ทุกคนทำได้ทันทีหลังจากลุกขึ้น นั่นก็คือการดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วอย่างถูกวิธี เพื่อปลุกเส้นเลือดให้ตื่นอย่างอ่อนโยน
หลังจากที่คุณลุกจากเตียงได้อย่างปลอดภัยแล้ว สิ่งต่อมาที่ร่างกายต้องการมากที่สุด ไม่ใช่กาแฟ แต่คือน้ำ หลายคนคิดว่าไม่รู้สึกกระหายน้ำก็ไม่ต้องดื่ม แต่ความจริงคือร่างกายสูญเสียน้ำระหว่างนอนหลับตลอดคืน จากการหายใจและเหงื่อ แม้คุณจะนอนนิ่งก็ยังเสียไปราวครึ่งแก้วถึง1แก้ว ร่างกายจึงเหมือนผืนดินแห้งที่รอหยดน้ำแรกในยามเช้า หากไม่ได้เติมน้ำ หัวใจต้องสูบฉีดเลือดแรงขึ้น เลือดข้นหนืด เส้นเลือดต้องรับแรงมากขึ้นโดยไม่จำเป็น เพียงจิบละนิดก็ช่วยให้เลือดไหลลื่น หัวใจเบาแรงขึ้นทันที
สิ่งที่แนะนำคือให้ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน แต่อย่าดื่มรวดเดียว ให้จิบช้าๆ ต่อเนื่อง ใช้น้ำอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกาย ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป ปริมาณพอดีอยู่ที่ประมาณ 120 ถึง 250 มิลลิลิตร หรือครึ่งถึง 1 แก้วน้ำกระดาษ ดื่มให้หมดในเวลา 3-5 นาที การจิบแบบนี้จะช่วยให้เยื่อบุในกระเพาะไม่ช็อก ลดการกระตุ้นหัวใจ และทำให้ระบบขับถ่ายเริ่มทำงานได้ตามธรรมชาติ สำหรับผู้ที่มีโรคหัวใจหรือไต ควรปรึกษาแพทย์เรื่องปริมาณน้ำที่เหมาะสม เพราะอาจต้องจำกัดไม่ให้มากเกินไป ส่วนคนที่ชอบดื่มกาแฟ ให้รอสักครึ่งชั่วโมงหลังจากน้ำหนึ่งแก้วนี้ก่อนค่อยดื่ม เพราะคาเฟอีนมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ และจะทำให้ร่างกายขาดน้ำยิ่งขึ้น
เมื่อดื่มน้ำเสร็จแล้ว สิ่งต่อมาที่หลายคนทำโดยไม่รู้ คือการรีบเข้าห้องน้ำแล้วเร่งให้เสร็จเร็วที่สุด แต่การเบ่งแรงหรือฝืนขณะปัสสาวะหรือขับถ่าย คือช่วงที่ความดันภายในช่องท้องเพิ่มขึ้นสูงสุด ความดันโลหิตจะพุ่งตามทันที และนั่นอาจเป็นจุดที่เส้นเลือดสมองบางเส้นแตกได้โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะคนที่มีภาวะหลอดเลือดแข็ง หรือความดันสูง ลองเปลี่ยนเป็นนั่งให้สบาย ไม่รีบ ไม่ก้มตัวมาก สูดหายใจลึกๆ แล้วปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ถ้าปวดแต่ไม่ออก ให้ลุกขึ้นยืดตัวหรือเดินช้าๆก่อน แล้วค่อยกลับมาใหม่ อย่าเร่ง อย่าฝืน การฝืนเพียงไม่กี่วินาที อาจกลายเป็นจุดเริ่มของปัญหาใหญ่ได้
ในห้องฉุกเฉิน มีผู้สูงอายุหลายคนที่หมดสติขณะอยู่ในห้องน้ำ สาเหตุมักไม่ใช่โรคร้ายแรง แต่คือการเบ่งมากเกินไป จนความดันสูงเฉียบพลัน หัวใจและสมองรับไม่ทัน นอกจากนี้ การกลั้นปัสสาวะนานทำให้ความดันในกระเพาะปัสสาวะสูงขึ้น เลือดจากช่องท้องไหลกลับหัวใจช้าลง หัวใจจึงเต้นแรงขึ้นเพื่อชดเชย เกิดความดันเพิ่มซ้ำซ้อนสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูก ควรเน้นอาหารที่มีกากใยสูง เช่น กล้วย มะละกอสุก ผักบุ้งไทย ข้าวโอ๊ต หรือโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาล การขับถ่ายควรใช้เวลาตามธรรมชาติ จะ 3 นาทีหรือ 10 นาทีก็ไม่เป็นไร แต่อย่าออกแรงจนหน้าดำสำหรับคนที่มีอาการปวดศีรษะรุนแรงทันทีหลังเบ่ง หรือแขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด เห็นภาพซ้อน ให้รีบโทรแจ้งฉุกเฉินที่หมายเลข 1669 ทันที
เมื่อออกจากห้องน้ำแล้ว คุณจะรู้สึกเบาและโล่งขึ้น เหมือนได้ปลดภาระที่ค้างมาทั้งคืน นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายเริ่มเข้าสู่จังหวะใหม่ที่สมดุล หัวใจเต้นสม่ำเสมอ สมองได้รับออกซิเจนเต็มที่ ลองสังเกตดูว่าความรู้สึกเวียนหัว หรือมึนช่วงเช้า หายไปเพียงเพราะคุณเริ่มต้นวันด้วยน้ำหนึ่งแก้ว และไม่ฝืนร่างกาย ใครที่ยังดื่มกาแฟเป็นอย่างแรก ลองเปลี่ยนลำดับดู แล้วดูว่าร่างกายตอบกลับอย่างไร บางคนบอกว่าหลังปรับเพียง 3 วัน รู้สึกหัวเบา สายตาใสขึ้น นั่นคือผลของเลือดที่ไหลเวียนดีขึ้นจริง ๆ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะให้ใจได้พักต่ออีกหน่อย เราจะไปต่อกับช่วงที่ช่วยให้สมองสงบลงด้วยวิธีง่ายที่สุด นั่นคือการนั่งนิ่ง และหายใจอย่างรู้ตัว
หลังจากที่ร่างกายได้รับน้ำแล้ว สิ่งที่ควรได้รับต่อไปคือความสงบของใจ เพราะหัวใจและสมองไม่ได้เชื่อมกันด้วยเส้นเลือดเท่านั้น แต่ยังเชื่อมกันด้วยอารมณ์ ความเครียดคือศัตรูเงียบที่บั่นทอนหลอดเลือดทีละน้อย หลายคนตื่นเช้ามาพร้อมความกังวลว่าจะทำอะไรต่อ ต้องไปที่ไหน ต้องดูแลใคร ความคิดหมุนวนตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง การเริ่มต้นวันด้วยจิตใจที่ว้าวุ่นเช่นนั้นทำให้หัวใจเต้นถี่ขึ้น ความดันเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลองให้ตัวเองหยุดสัก 5 นาที นั่งนิ่ง ๆ และฟังเสียงลมหายใจ การทำสมาธิไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัว มันคือการได้กลับมารู้ว่าร่างกายยังอยู่ตรงนี้ หัวใจยังเต้น และคุณยังมีโอกาสเริ่มต้นวันใหม่อย่างอ่อนโยน
งานวิจัยจากสมาคมโรคหัวใจของอเมริกา พบว่าการทำสมาธิช่วยลดความดันโลหิตได้จริง กลุ่มคนที่นั่งสมาธิวันละ 10-15 นาที มีค่าความดันลดลงเฉลี่ย 5 หน่วย ซึ่งแม้จะดูน้อยแต่ช่วยลดความเสี่ยงอัมพาตได้เกิน 10% กลไกคือเมื่อเราหายใจลึกและช้า ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะกลับมาทำงาน ความตึงเครียดของหลอดเลือดลดลง หัวใจเต้นสม่ำเสมอขึ้น สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟินที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สำหรับผู้สูงอายุไม่ต้องบังคับตัวเองให้นั่งนาน เริ่มจากนาทีเดียวก็พอ แล้วค่อยๆเพิ่มตามกำลัง หากใครใช้ยาควบคุมหัวใจหรือยากลุ่มเบต้าบล็อกเกอร์ หรือมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ให้สังเกตอาการขณะฝึก หากรู้สึกหน้ามืดหรือแน่นหน้าอก ให้หยุดทันทีและปรึกษาแพทย์ เพราะการฝึกสมาธิคือการคืนสมดุล ไม่ใช่การฝืนร่างกาย
เมื่อคุณหลับตาแล้วลองหายใจเข้าช้าๆ นับ1ถึง4ให้ลมหายใจเดินทางลึกลงไปจนถึงหน้าท้อง จากนั้นค้างไว้สักครู่ แล้วผ่อนออกนับ 1 ถึง 6 คุณจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นชัดขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านเริ่มเงียบลง เหมือนหมอกในใจค่อยๆ จางไป ความรู้สึกนี้เองคือช่วงเวลาที่เลือดไหลเวียนดีที่สุด สมองได้รับออกซิเจนเต็มที่ ลองสังเกตว่าหลังฝึกหายใจเพียง 5 นาที มือเท้าที่เคยเย็นจะอุ่นขึ้น เพราะหลอดเลือดขยายรับจังหวะใหม่ของหัวใจ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิหรือจุดเทียน เพียงนั่งบนเก้าอี้ วางเท้าราบกับพื้น มือวางบนตัก และหายใจอย่างรู้ตัว เท่านี้ก็เพียงพอที่จะเริ่มต้นวันอย่างมั่นคง
สมองของเรามีส่วนที่ชื่ออะมิกดาลาทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์กลัวและความเครียด งานถ่ายภาพสมองด้วยเครื่อง MRI พบว่า ผู้ที่ทำสมาธิสม่ำเสมอ จะมีการทำงานของอะมิกดาลาลดลงทำให้ตอบสนองต่อความเครียดน้อยลง ส่งผลให้ระดับฮอร์โมนอะดรีนาลิน และคอร์ติซอลลดลงตามไปด้วย เมื่อฮอร์โมนความเครียดลดลง หลอดเลือดก็คลายตัว ความดันเลือดลดลงตามธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือต้องสม่ำเสมอ วันละไม่กี่นาทีก็มีค่า และควรฝึกหลังตื่นก่อนเริ่มกิจกรรมอื่น เพราะขณะนั้นสมองยังว่าง และเปิดรับการผ่อนคลายได้ดีที่สุด การทำสมาธิยังช่วยให้การนอนหลับตอนกลางคืนดีขึ้น ผู้สูงอายุที่นอนหลับลึกเพียงพอ มีโอกาสเกิดอัมพาตน้อยลง ดังนั้นการฝึกสมาธิในตอนเช้า คือการวางรากฐานให้คืนต่อๆไปสงบด้วย
บางคนอาจคิดว่าการนั่งเงียบๆไม่มีประโยชน์ แต่ความจริงมันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองในแต่ละเช้า ลมหายใจเข้าออกคือสัญลักษณ์ของชีวิต ทุกครั้งที่รับรู้มันคือการเตือนว่าคุณยังมีโอกาสดูแลหัวใจของคุณอยู่ หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย ลองหลับตาแล้วหายใจตามจังหวะ 4 เข้า 6 ออก เพียง 3 รอบ คุณจะเห็นว่าความสงบสามารถเกิดขึ้นได้ในเวลาไม่ถึง 2 นาที และเมื่อใจนิ่ง ตัวเลขบนเครื่องวัดความดันก็จะนิ่งตามไปด้วย ตอนนี้คุณพร้อมแล้วสำหรับขั้นตอนต่อไป ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้จักร่างกายของตัวเองมากยิ่งขึ้น เราจะมาวัดค่าความดันอย่างถูกวิธี และขยับร่างกายเบาๆ เพื่อให้เลือดหมุนเวียนทั่วทุกส่วนของร่างกายอย่างปลอดภัย
หลังจากที่จิตใจสงบด้วยการหายใจรู้ตัวแล้ว ขั้นต่อไปคือการรู้จักตัวเลขของหัวใจตัวเอง หลายคนคิดว่า รู้สึกดีแปลว่าความดันปกติ แต่ความจริงแล้ว โรคความดันสูงมักไม่มีอาการ มันจึงถูกเรียกว่า เพชฌฆาตเงียบ การวัดความดันในตอนเช้า จึงเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสุขภาพของหลอดเลือด การรู้ค่าของตัวเองไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อปรับพฤติกรรมให้เหมาะสม คนที่วัดทุกวันจะเห็นแนวโน้มของตัวเลข และสามารถป้องกันอาการรุนแรงได้ตั้งแต่ต้น
วิธีวัดความดันที่ถูกต้องนั้นสำคัญมาก เริ่มจากนั่งพักให้ร่างกายสงบอย่างน้อย 5 นาที วางเท้าแนบผืน ไม่ไขว่ห้าง หลังพิงพนัก เก็บไหล่ให้สบาย สายวัดต้องอยู่ระดับเดียวกับหัวใจ ไม่แน่นหรือหลวมเกินไป วัดสองครั้งห่างกันประมาณ 2 นาที ค่าเฉลี่ยของครั้งที่สองมักแม่นยำกว่า อย่าพูดหรือขยับตัวระหว่างวัด หลังได้ค่าความดันแล้วให้จดบันทึกในสมุดหรือโทรศัพท์ ระบุวันที่และเวลาชัดเจน ถ้าค่าความดันเช้าสูงเกินกว่าค่าปกติซ้ำหลายวัน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อปรับยา ไม่ควรเพิ่มหรือลดยาเองโดยเด็ดขาด สำหรับผู้ที่ต้องใช้ยาลดความดันหรืออินซูลินในตอนเช้า ควรรับประทานตามเวลาที่แพทย์กำหนด หลังจากวัดความดันแล้วก่อนมื้อเช้า เพื่อป้องกันภาวะความดันหรือน้ำตาลต่ำเกินไป
เมื่อคุณเห็นตัวเลขบนหน้าจอ อย่าเพิ่งตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ให้มองมันเหมือนเพื่อนที่คอยเตือนใจ ว่าวันนี้ร่างกายต้องการอะไรเพิ่มอีกหรือไม่ ถ้าความดันสูงกว่าปกติเล็กน้อย ลองหายใจยาวๆ แล้วขยับร่างกายเบาๆ เพื่อให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น การออกกำลังในตอนเช้า ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องยืดเวลานาน แค่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ก็เพียงพอที่จะปลุกหัวใจให้ตื่นอย่างอ่อนโยน อย่าลืมฟังร่างกายของตัวเอง ถ้ารู้สึกมึนหรือใจสั่น ให้พักทันที ไม่ต้องฝืน เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่คือรู้ขีดจำกัดของตนเอง
การออกกำลังกายเบาที่เหมาะกับผู้สูงอายุคือ ท่าที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด โดยไม่เพิ่มแรงดันมากเกินไป เริ่มจากหมุนคอช้าๆ ไปทางขวาแล้วกลับมาที่กลาง จากนั้นหมุนไปทางซ้าย ทำเพียงสามรอบต่อข้าง ต่อด้วยการยกไหล่ขึ้นไปใกล้หูแล้วปล่อยลง ทำห้ารอบเพื่อคลายกล้ามเนื้อคอและบ่า จากนั้นเหยียดขาออกทีละข้าง ข้างละห้าครั้ง แล้วหมุนข้อเท้าเบาๆ เพื่อให้เลือดไหลกลับไปที่หัวใจดีขึ้น ท่าสุดท้ายคือกำมือแน่นแล้วคลายมือ สลับกันไปมาช้าๆ ประมาณ 10 นาที รวมทั้งหมดจะช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้น ความดันจะค่อยๆ ลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ หากระหว่างฝึกมีอาการเวียนหัว เหนื่อยมาก หรือเจ็บหน้าอก ให้หยุดทันทีและนั่งพัก ถ้าอาการไม่ดีขึ้น ควรโทรหมายเลขฉุกเฉิน 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือโดยด่วน
ลองจินตนาการว่า ในแต่ละเช้าคุณได้พูดคุยกับหัวใจของตัวเองผ่านการเคลื่อนไหวเหล่านี้ ทุกครั้งที่หมุนคอ ทุกครั้งที่ยกแขน คือการส่งเลือดใหม่ไปหล่อเลี้ยงสมองและหัวใจ เมื่อคุณจบการออกกำลังเบาๆ ร่างกายจะรู้สึกอุ่น มือเท้าที่เคยเย็น จะกลับมามีเลือดฝาด หน้าแดงระเรื่ออย่างเป็นธรรมชาติ นั่นคือสัญญาณว่า หลอดเลือดกำลังขอบคุณคุณอยู่ หลังจากนี้คือช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการพลังงาน เพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมบูรณ์ เราจะไปต่อกับสิ่งที่หลายคนมักมองข้าม แต่มันคืออาหารของสมองโดยแท้ อาหารเช้าที่ถูกต้องสำหรับคนที่อยากให้เส้นเลือดสมองแข็งแรง และอายุยืน
หลังจากที่คุณได้ปลุกหัวใจด้วยการออกกำลังกายเบาๆแล้ว สิ่งต่อไปที่ร่างกายต้องการคือพลังงานที่ดี เพื่อเติมเชื้อเพลิงให้สมอง แต่ในความเป็นจริง หลายคนกลับละเลยมื้อเช้า คิดว่าไม่กินก็ไม่เป็นไร หรืออยากลดน้ำหนัก แต่ความจริงคือการงดอาหารเช้าทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะตึงเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนจะเพิ่มสูงขึ้น เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ความดันก็จะตามขึ้นด้วย หลอดเลือดหดตัว เลือดหนืดขึ้น สมองจึงทำงานหนักโดยไม่รู้ตัว มื้อเช้าจึงไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือเครื่องมือควบคุมสมดุลของร่างกายที่ดีที่สุด
งานวิจัยทางการแพทย์จำนวนมากยืนยันว่า ผู้ที่รับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ มีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองน้อยกว่าผู้ที่งดถึง 3 เท่า สาเหตุคือ มื้อเช้าช่วยให้ระดับน้ำตาลและความดันคงที่ ลดการเกิดการอักเสบภายในหลอดเลือด อาหารเช้าที่ดี ควรมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีน และไขมันดีในสัดส่วนพอดี ข้าวกล้อง ข้าวบาเล่ หรือข้าวโอ๊ต ช่วยให้พลังงานยาวนาน ไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งเร็ว ส่วนโปรตีนจากไข่ต้ม ปลาหรือถั่วเหลือง จะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ไขมันดีจากอะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง หรือน้ำมันมะกอก ช่วยลดคอเลสเตอรอลเลว และเพิ่มคอเลสเตอรอลดี หากปรุงอาหารเองให้ลดการใช้น้ำปลาและเกลือ เพราะโซเดียมสูงคือศัตรูตัวร้ายของหลอดเลือด
คุณอาจเคยได้ยินคำแนะนำมากมายเกี่ยวกับอาหารเช้า แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ลองเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดที่ทำได้ทุกวัน เช่น ไข่ต้มหนึ่งฟองกับผักลวกหนึ่งถ้วย และกล้วยครึ่งผล เมนูนี้ทั้งประหยัดและครบคุณค่าทางโภชนาการ ถ้าอยากเพิ่มรสชาติ สามารถราดน้ำมันมะกอกเล็กน้อยแทนซอสเค็ม เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น สำหรับบางคนที่ไม่ชอบอาหารแข็งตอนเช้า อาจทำเป็นโจ๊กข้าวโอ๊ตใส่ผักและปลาทูน่าชิ้นเล็กๆ ก็ได้ อุ่นใจและย่อยง่าย ที่สำคัญอย่าปล่อยให้คาเฟอีนมาแทนที่อาหาร เพราะกาแฟแม้จะกระตุ้นให้ตื่น แต่ไม่เติมพลังงานให้สมอง เหมือนเครื่องยนต์ที่ติดแต่ไม่มีน้ำมันในถัง
สิ่งที่ต้องระวังคืออาหารเช้าที่ดูสะดวก แต่แฝงอันตราย เช่นขนมปังขาว เบเกอรี่ หรือเนื้อสัตว์แปรรูปอย่างไส้กรอกและแฮม อาหารเหล่านี้มีน้ำตาลและไขมันอิ่มตัวสูง ทำให้ระดับน้ำตาลและความดันพุ่งขึ้นรวดเร็ว เกิดการอักเสบในหลอดเลือด ถ้าอยากกินขนมปัง ควรเลือกแบบโฮลวีตหรือผสมธัญพืช และทาอะโวคาโดบดแทนเนย การเลือกอาหารอย่างชาญฉลาดจะช่วยลดการสะสมของไขมันในหลอดเลือด นอกจากนี้ ควรดื่มน้ำระหว่างมื้อเล็กน้อย อย่าดื่มรวดเดียวจำนวนมาก เพราะจะเพิ่มภาระหัวใจ สำหรับผู้ที่ใช้ยาความดันหรืออินซูลิน อย่าลืมรับประทานยาตามเวลาหลังอาหารเช้า และควรวัดความดันซ้ำในช่วงสาย เพื่อดูการตอบสนองของร่างกาย หากรู้สึกใจสั่น เวียนหัว หรือแน่นหน้าอก ให้หยุดกิจกรรมทั้งหมด และพักทันที
เมื่อคุณเริ่มกินมื้อเช้าเป็นประจำ ร่างกายจะค่อยๆ จดจำจังหวะใหม่นี้ สมองปลอดโปร่งขึ้น ความจำดีขึ้น และอารมณ์นิ่งกว่าเดิม หลายคนที่เคยเวียนหัวหรือเหนื่อยง่ายในตอนเช้าเล่าว่าอาการเหล่านั้นหายไปเพียงเพราะไม่ข้ามมื้อเช้า ทุกคำที่คุณเคี้ยว คือการดูแลเส้นเลือดของตัวเอง ลองคิดดูว่า หากวันนี้คุณเริ่มจากมื้อเช้าเล็กๆ ที่ทำด้วยใจ ร่างกายของคุณจะตอบแทนด้วยพลังและความสงบทั้งวัน และถ้าคุณมีคนที่รักอยู่ข้างๆ อย่าลืมแบ่งปันเคล็ดลับนี้ให้พวกเขา เพราะอาหารเช้าหนึ่งมื้อ อาจช่วยป้องกันอัมพาตได้ทั้งชีวิต ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิป เพื่อสรุปแนวทางทั้งหมด และชวนคุณลงมือทำตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่าช่วงเวลา1ชั่วโมงหลังตื่นนอน สามารถเปลี่ยนทั้งวันและทั้งชีวิตได้อย่างไร เริ่มจากการไม่ลุกพรวด การดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว การเข้าห้องน้ำอย่างนุ่มนวล การหายใจรู้ตัว การวัดความดัน การขยับร่างกายเบาๆ และการกินอาหารเช้าที่ถูกต้อง ลองเลือกอย่างน้อยหนึ่งข้อ แล้วทำทันทีในพรุ่งนี้เช้า ไม่ต้องทำทั้งหมดในวันเดียว แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะให้ร่างกายเริ่มจำจังหวะใหม่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีความรู้เพียง 5 นาทีอาจช่วยชีวิตใครได้ทั้งชีวิต และถ้าคุณอยากดูเคล็ดลับสุขภาพดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อให้ทุกเช้าเป็นการเริ่มต้นที่แข็งแรงและสงบจากภายใน เขียนในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่า คุณอยากเริ่มจากข้อไหน แล้วเราจะเดินไปด้วยกันในทุกเช้า สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน เช้านี้คุณอาจเริ่มจากน้ำหนึ่งแก้ว พรุ่งนี้อาจเพิ่มการหายใจรู้ตัว วันต่อมาอาจลองออกกำลังเบาๆ แค่ค่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอ หัวใจและสมองของคุณจะขอบคุณในทุกเช้าที่คุณเลือกดูแลตัวเอง
ช่องนี้จะอยู่กับคุณในทุกก้าวของการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ชีวิตในวัยนี้ยังคงแข็งแรงและงดงาม เริ่มเช้าอย่างสงบ แข็งแรงได้ทุกวัน